แฟนไหมคะ
มี
มีอยากมีเพิ่มไหมคะ
อยาก คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบไอ้รกๆเห็นแล้วมันแบบจะหงุดหงิด
อื
อ๋
มันอยู่แล้วมันแบบไม่ค่อยสบายตัวอะไร
ม
อ
แล้วถ้าห้องหนูรกอะคะ
ก่อนห้องนอน เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้
ชอบไหมอะชอบไหมอะเอาเพราะว่าอัวชอบรื้ออะ
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย
โอ้ ร้อนอีกไหมครับ
ต้องถอดเสื้ออีกตัวหนึ่ง
เปิด
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
วันนี้อยู่กับรายการไม่ไหวบอกไหว
ไม่ไหวบอกไหว
ต้องบอกว่า EP แรกนี่คือแบบว่ากระแสดีนะ
ดีนะถล่มทลายแบบไปเรื่อยเลย
เราชอบบุตรโพไซดอน <laughs> เขาชอบบุตรโพไซดอนนะครับก็อย่างที่เห็นไปคือเป็นพี่อาร์ตคลิปแรกเลยพี่อาร์ตคีรอส
ใช่ค่อนข้างเข้าทาง
แล้วต้องบอกว่าคอนเซปต์รายการเราเนี่ยอย่างที่เราเคยบอกไปว่าเราอยากจะให้เป็นรายการที่แบบว่าสนุกสนานคุยเล่นไม่ว่าจะเป็นคนในวงการอีสปอร์ตทุกคนเลย
หรือว่าเป็นใครก็ตามที่มา
นะครับ ใช่
เช็คประวัติกันหน่อย
ถูกต้องเราจะมาเช็คประวัติกันแบบว่าเจาะลึกบางอย่างที่แบบเฮ้ยไม่เคยพูดที่ไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
EP นี้บอกเลยพิเศษมาก
ใกล้ตัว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 
ใกล้ตัวใกล้ตัว เรียกใช้คำว่าคนนี้เรียกว่าเป็นเสือเก่า
คือสักเต็มตัว
ไม่ เสือผู้หญิง
อ๋อ
ไม่
คนละเสือ
ใช่เสือไม่ใช่เสือบงเสือใบนะเสือผู้หญิง
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ
นะฮะ
นึกว่าเล่นของ
แต่แน่นอนว่าวันนี้พริตตี้ของเราสาวสวยของเราวันนี้ต้องบอกเลยว่ารับรองว่าถ้าได้เจอแล้วเนี่ยผมว่าแขกรับเชิญเราเนี่ยแม่งละลายแน่นอน
สั่นแน่นอนอ่ะ
โอ้โหสู้ไม่ไหวจริงสู้ไม่ไหวไม่เสียเวลา
สั่นแน่นอน ใช่ครับ
เราขอเชิญแขกรับเชิญแล้วครับผมขอเชิญครับผมขอเชิญครับขอเชิญครับ
เขาแบบ
สวัสดีค่ะ
โผล่ตรงกลางเลยครับปอนั่งตรงกลางเลยครับโผล่เลยโผล่หน้าหน่อยเอา
นั่งตรงกลางเลย
นั่งข้างหน้าได้ไหมคะ
เอ้ยไม่ได้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย ขนลุกขนลุกขนลุก
และรับตัวนิดนึงครับปอ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ Playgirl Playboy Magazine 2017 ค่ะ
โอ้โห
อุ้ยเพย์โกเพย์บอย
เพย์เกิร์ลเพย์บอยด้วยหมายความว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นยังไง
คืออะไรวะ
Playgirl ของ
เอ่ย
Playboy ก็คือถ่าย
ใช่
ครับผม
นิตยสารค่ะของ Playboy
เป็นแบบแนวเจสซี่
ใช่แนวเซ็กซี่แล้วก็บอก skill ความเจ้าชู้ของตัวเองสมัยก่อนอะไรแบบ
อ๋อเจ้าชู้ขนาดไหน
คุยกับผู้ชายพร้อมกัน10 คนอะไรประมาณนี้
อุ้ยปอนั่นมันอะไรนะคุยอะไรขนาดนั้นนะ
คุย คุยคุยทีมฟุตบอลปะเนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าวันนี้เจอกับแขกรับเชิญเรานี่ไหวไหมแบบจัดการแขกรับเชิญเราให้อยู่หมัดได้ไหม
เดี๋ยว
ไม่ไหวก็บอกไหวค่ะ
โอเค
เอ้ยตรงคอนเซปต์
โอเคงั้นออกรถเลยเดี๋ยวเราไปเจอ
ตรงคอนเซปต์สุดๆเอาเป็นว่าก่อนออกรถผมขอคาดเข็มขัดก่อน
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญเราเรียบร้อยครับผมเตรียมพร้อมครับผมแน่นอนแล้ว
พี่คาดยัง โอ้ย โอเคโอเค
safety first อยู่แล้ว
ไม่แต่ผมไม่เข้าใจผู้หญิงอย่างหนึ่งคือ ไปเดินช้อปปิ้งอ่ะ
อืม
มันก็เรื่องของมันอยู่คนเดียวอ่ะ
ถูก
แต่ให้กูไปทำไมให้กูไปทำไมให้กูไปทำไม
ถูก
ให้กูยืนรอทำไม
อ้าว เป็นกำลังใจไงพี่
เอาจริงเหรอ
ก็แบบเวลาเลือกของหันมาเห็นหน้าแฟนอ๋อยิ้ม
อ๋อต้องการแค่นี้
ไม่
มีกำลังใจไปต่อ
ไม่
คือต้องการแค่นี้
มันเลือกเสื้อมาตัวหนึ่ง
ใช่
อ่า
มันยื่นมาถามว่าสวยไหม
สวยไหม
อ่า
เราตอบว่าสวย
ไม่เอาตัวนี้
แต่มึงไม่เอาแต่มึงไม่เอา
นี้
ไม่ work อะตอนนี้ไม่เอาดีกว่า
เพื่อแล้วมึงถามกูทำไม
ถูก
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ที่ความในใจล้วนๆนะอันนี้ความในใจล้วน
โอ้โห ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเรื่องนี้ไม่เคยเจอ
ปอเป็นไหมเป็นอย่างนี้เหมือนกันไหม
เป็นเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเมื่อถามเอาความมั่นใจ
มันไม่ใช่มัน่ไม่ใช่
ใช
โอเคเราเข้าซ้ายเราเข้าซ้ายรอแขกรับเชิญเราเดี๋ยวเจอแขกรับเชิญเราแขกรับเชิญผมคนนี้เนี่ยคือเป็นเพื่อนเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทผมเอง
เราเข้าซ้าย อ่า
อื
แต่
อืม
ม
มันจะค่อนข้างก็เรียกได้ว่าแบบว่าเป็นเสือผู้หญิง
อ่า เรียกว่าเป็นพี่สนิทผมเหมือนกันใช่
ใช่
เสือผู้หญิง
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นคน
ใช่
อยากดูเล็บพี่เขาจังเลยอะว่า
คารม โอ้ยตาย
โอ้โห
ขนาดไหน
แล้ว
ย ไอ้เหี้ยเสือแม่งสอนเล็บ
นี่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
วันนี้เล็บแม่งออกแน่ วันนี้เล็บแม่งออกแน่
เจอปอยังไงอะดูแล้วไม่รอดดูแล้วยังไงก็ตายดูแล้วปอเป็นคนขี้เล่นแบบเอ้ยคุยเล่นหยอก
ไม่ได้ขี้เล่นแล้วนะขี้เอาด้วย
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วบ้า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 แล้วอุ้ยตายแล้วไม่เป็นอันถ่ายแล้วคลิปนี้กู
เอาแต่ใจอ่ะพี่แหม
อ๋อเป็นคนเอาแต่
อ๋อ
เอาแต่
ใจ
เราก็รีบรอฟังเขาก่อน
ใจ
อุ้ยนี่คิดดีไม่ได้เลยเมื่อกี้คิดดีไม่ได้เลยนะ
สิ พี่ก็ไปเวนั้นตลอด
เมื่อกี้คิดดีไม่ได้เลย
โอเคตอนนี้แขกรับเชิญของเรามาแล้ว
โอเค มาแล้วครับผมแขกรับเชิญเรามาถึงแล้ว
มาแล้ว
นะครับผมเราต้องขอ
ไม่เล่นกูแล้ว
แนะนำตัวแขกรับเชิญเราก่อนนะครับผมนี่อันนี้เราบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทเราเอง
เป็นพี่รักผมเป็นพี่รักของผมเอง
อ่า
นี่ต้องเรียกได้ว่าเสือผู้หญิงของแท้
อ่า
แนะนำตัวเขาหน่อย
พูดแล้วแนะนำตัวหน่อยดีกว่าเฮ้ยเอาหน่อยดิพี่
ไอ้โผล่หน้าตรงกลางหน่อยทำอะไรเพื่อนไอ้ยอย่าเร็วเขินได้ดิ
อยากรู้ประวัติแล้วค่ะอยากรู้
ไม่ต้องมาเขิน
เอ
ประวัติ
เฮ้ย
ฮะ
อ
มาก่อนเลย
อยากรู้ประวัติเดี๋ยวพี่ถอดเสื้อก่อนดีกว่าร้อนอ่ะ
ปิดกล้องเตรียม
เอ้ยเอาตายแล้วเอาเฮ้ยเราถอดเสื้อเขาหน่อย
ร้อนจริง
เออเขาร้อน
ร้อนร้อนจริงร้อนจริง
ทำไมร้อนไม่ไปแก้ผ้าเลยอ่ะ
คือ
พี่ก่อน
ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวให้ปิดรายการก่อนแล้วเราไปเจอกัน
เออ
โอ
โอ้โห
้ ย
กินน้ำหน่อยไม่ไหวแล้ว กินได้ปะเนี่ย
ได้ชายเย็นชายเย็น
กินได้กินได้กินได้ แนะนำตัวหน่อยเพื่อนแนะนำตัวหน่อยเบอร์แบบเฮ้ยคุณผู้ชมนี่แนะนำตัวกล้องนี้กล้องนี้เลยกล้องนี้
เพื่อ คนดูทางบ้านอยากรู้จัก
แนะนำตัวกล้องนี้กล้องนี้
สวัสดีครับชื่อก๊อฟนะครับผมชื่อในวงการก็เรียกว่า huahed นั่นเอง
หัวอะไรนะคะ
huahed
หัวเห็ดทำไมต้องหัวเห็ด
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยว
มันเป็นชื่อมันเป็นฉายาในวงการคนเขาเรียกกันก็เลยเอามาตั้ง
อ๋อ ฉายา
อ๋อไม่ได้มีความหมายเป็นในอะไรแบบ
ชื่อ
อ่า
ว่าเฮ้ย18บวกใช่ไหม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนฟัง
โอ้ยกูละชอบจริง
เอาเป็นว่าระหว่างนี้
แล้วขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนถามอะคะ
โธ
โอ้ย
่
ใส่กันไม่พัก
กูว่าอันนี้แม่งตรงโจทย์อันนี้ตรงโจทย์ไปลุย
เดินเราไม่ออกรถอ่ะ
ออกรถเดี๋ยวลุยลุย
เดี๋ยวเราออกรถเดี๋ยว
ไม่แล้วคือเราจะไปไหน
เราพาทางด้านพี่ก๊อฟกับน้องปอเนี่ยไปทานข้าว
ใช่เราจะพาไปทานข้าว
ใช่พาไปทานข้าว
ใช่
อ่า
เดี๋ยวรอดู
หิวแล้วอะค่ะหิว
แล้วไม่ระหว่างที่เดินทางก็เดี๋ยวเราจะ
ไม่ถึงหิวข้าว
หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอะค่ะ
มึงจะอุ้ยเอ้ยเฮียหนาเนี่ยไอ้สัส
ผมเลยชอบทางนี้ของพี่ก๊อฟจริง
พอ
อยากรู้ประวัติของพี่ก๊อฟอะค่ะ
ๆ
ประวัติเรื่องไหนครับ
ชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหถ้าชีวิตประจำวันนี่คือแบบง่ายๆเลยวันๆนี่ไม่ทำอะไรเลยนอกจาก
กินขี้ปี้นอนอุ้ยตัดออก
ตื่น ไม่
ไม่อ๋อไม่ทำอะไรกินขี้ปี้หน่อยอย่างเดียวเลย
คือเป็นคนนอนดึก
อ๋อ
นอนดึกจนเกือบเช้าพอติดดูซีรีส์ใช่ไหม
ครับผม อืม
พอตื่นมาเนี่ยก็จะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้อยู่ประมาณนี้สับเปลี่ยนคือชีวิตการทำงานจะอยู่ในหน้าคอมอย่างเดียว
อืม
ถ้าใครยังไม่รู้พี่ก๊อฟเป็นสตรีมเมอร์ใช่เป็นสตรีมเมอร์
ใช่เป็นสตรีมเมอร์ ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่กับหน้าคอมเนี่ยส่วนมาก
ถูกมันจะอยู่อย่างนี้
แล้วยี่มีเที่ยวผู้หญิงบ้างไหมเที่ยวผู้หญิงมีบ้างไหม
ไม่เคย
โอ้นี่คือสาบานคือสาบานได้ถ้าสมมติต้องสาบาน
ไม่
ไม่เคย
พูดตรงๆห้ามต้องใช้ศัพท์นี่คือแบบว่า
ครับผม
ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบเที่ยว
อ๋อ
อันเนี้ยไม่คือมึงก็รู้ดีมึงก็จะไอ้นี่เนี่ยมึงก็เป็นเพื่อนกูมึงก็รู้
มาก็รู้
เออก็คือ
ก็ถูกก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่คือผม
ครับผม
เป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ว่าจะแบบเที่ยวผับหรือว่าเที่ยวผู้หญิงอะไรก็ตามแต่ไม่ซื้อกินเป็นคนไม่ซื้อกินอย่างนี้ดีกว่า
อืม ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อคือ
นี่เรารู้อยู่เรา
กิน
ได้ฟรีตลอดไม่ซื้อกินได้ฟรีตลอด
รู้อยู่
<laughs> ไม่ชอบมีอะไรหรือว่าแบบ ถูกความ
ไม่ชอบมีอะไรจริงเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมีอะไรก็ชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วมีอะไรอ่ะ
ไม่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 ข้างหลังเราไม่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 ใช่อย่างนั้น
ไม่ มึงก็ฟังกูก่อนสิเออ
โอเคโอเคก็คือ
ไม่คือ
ไม่อย่างเดียวเลยพี่กู
เวลาเราแตะเนื้อต้องตัวกับผู้หญิงที่แบบว่า
เออ อ่ะ
ไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ไม่ได้มีความรู้สึกด้วยมัน
อ่า
อ่ะ
ไม่ค่อยแบบอินเท่าไหร่
ไม่ได้ feel ไม่ได้ feel
ไม่ได้ feel
แล้วเมื่อกี้ถอดเสื้อให้หนูไม่อินเหรอ
ไม่ได้ feel
ก็ยังไม่อินนะ
เอ้ยทำไมต้องเสียงแผ่วอะ
เอ้ยแต่เสียงเริ่มแผ่วแล้วจะไม่ได้อินนะ
เราอย่ามองตาสิ
เออ
เพื่อนๆมันอย่าไปฟังนี่ก่อนเมื่อกี้ก่อนขึ้นรถมาคือมันจะบีบจะพูดอะไรคืออย่า
เผาให้ฟังเผาให้ฟังหมดแล้วค่ะ
มึงเผาอะไร
ไม่ได้เผาไม่ผมไม่ได้เผาเลย
ไม่ ไม่ได้เผาเอางี้
ใส่ไฟปะเนี่ย
นี่คือปอเขาจะอยากจะได้รู้จักมึงไงเออได้รู้จักเอ้ยว่าเอ้ยมึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือมึงไม่ต้องนะกูรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนยังไง
เออ ถูก อ่ะพี่ก็รู้ผมไม่ทำพี่ถูกปะล่ะ
ถูก ถูกถูก
เยี่ยไม่ทำกู
อ่ะได้ข่าวว่าพี่ก๊อฟเป็นคนเจ้าสำอางจริงป่ะคะ
ถูก
เจ้าสำอางคือแบบไหนขอแบบลงรายละเอียดกว่านี้อีกนิดนึง
เป็นคนแบบว่าเรียกได้ว่าแบบว่าเหมือนกับว่าแบบเป็นคนแบบ
รักความสะอาดอย่างนี้เหรอ
เป็นคนสะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยต้องแบบไปออกไปนู่นต้องแบบต้องทำนู่นทำนี่ทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมอย่างนั้นไหมจริงไหม
อ๋อเป็นคือมันเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกในการดึงดูดเพศตรงข้าม
นี
ไหนขอดมหน่อยขอดมหน่อยฉีด่น้ำหอมอะไรมา
เออได้ไหมได้ไหมได้ไหมเออได้ไหม
เฮ้ยอย่าดมมองเฮ้ยเขาจะดม
โอเค
เออได้ไหม
ปิดกล้องด้วย
โอเคโอเค
คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบไอ้รกๆเห็นแล้วมันแบบจะหงุดหงิด
อ๋อ
มันอยู่แล้วมันแบบไม่ค่อยสบายตัวอะไรก่อนห้องนอน
แล้วถ้าห้องหนูรกอะค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้
ชอบไหมอะชอบไหมอะ
โอ้ยเดี๋ยว
เพราะว่าอัวชอบรื้ออะ
โอ้ย
โอ้
พี่ก๊อฟบอกเดี๋ยวพี่ไปจัดให้
สรุปใครเป็นคนรู้ใครวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปจัดให้
ครับคือต้องบอกเป็นคนเซนส์แรงนะ จริงเป็นคนเซนส์แรงในระดับหนึ่งถ้าสมมติว่า
เซนแรง
คือเจอผีแหละ
ได้ ไม่ใช่
ไม่
ไม่ไม่ใช่เรื่องผี
อ๋อนึกว่าพี่ริวโอ้
ไม่อย่าใช้คำว่า sense ดีกว่ามันจะดูแบบเวอร์วังเกินไปเวลาเราคุยกับผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่ะ
อืม
มันจะเหมือนแบบว่ารู้สึกจับทางได้ว่าแบบ
อืม
ดูคนออกดูคนออก
เราต้องทำตัวยังไงอะไรประมาณนี้
ดูคนออก
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึก ฝืนหรือว่าบังคับเพราะว่าถ้าสมมติว่าอยากจะได้คนนี้แล้วคือเราต้องทำทุกทางเพื่อจะได้คนนี้ ประมาณนั้น
โอ้นี่เชิงลึกอันเนี้ย
แล้วอยากได้หนูปะ
เออ
อยาก
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ก็เห็นว่ามันอยู่ในกล้อง
นี่ไง
บอกเลยว่าพี่ก๊อฟไม่ธรรมดาจริงๆเลยเชียว
ไม่ผม ใครชอบใครให้พูดตรง
ครับผม
อืม
ๆอันนี้ก็เหมือนกันอยากได้ใครก็ให้บอกตรง เพราะผู้หญิงชอบคนตรงๆหรือว่าชอบเอียงๆ
โอ้โห
เอียงๆก็ได้นะ
เฮ้ยเลิกมีอาการดิ
เอาจริงก็เหมือนไม่เหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้เอาจริงเหมือนกูอยู่ตรงนี้เออ
เออพี่คุยไปเดี๋ยวผมขับรถให้
มันอยู่กันสองคนแหละเหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้
พูดเล่นพูดเล่นไม่ที่พูดที่แซวนี่เพราะว่าเพื่อนอยู่น้องอยู่
อ๋อ
ไม่ปกติไม่อย่างนี้หรอก
ถ้าบอกดีเวลาอยู่สองต่อสองคือจะไม่แซว
ไม่
ไม่ใส่เลยไม่พูดใส่เลยไม่พูด
ได้ ได้
จอไปสัตว์
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนคอแข็งเอ้ยคออ่อนเอ้ยอะไรแข็ง
เออคออ่อน
นั่นน่ะสิ
คออ่อนคออ่อน
ไม่ ก็มีส่วนก็ยังถึงบอกเราเป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยวไงไม่ค่อยชอบเที่ยวก็แบบนานๆจะดื่มทีคือถ้าสมมติว่าไม่สำคัญจริงหรือว่าไม่กับเพื่อนจริง
แล้วถ้าคืนนี้หนูชวนไปดื่มอะคะไปไหมไปไหมไปไหม
ดื่มดื่มดื่ม
หนูไม่ดื่มโอ้แหมเมื่อก่อนไม่คิดเลยนะ
โอ้ยเหี้ยตอนไหนวะไอ้เหี้ยตอนกูจะ
ก็หนูเป็นคนสำคัญแล้วไง
ไม่พี่โอ้โห
โอ้ ยไม่หนาปอก่อนว่าคำว่าคออ่อนอะปอเคยเจอคนที่กินแล้วคออ่อนขนาดไหน
อ่า
แบบนิดขนาดไหนที่เรียกว่าคออ่อน
ก็คือเบียร์ขวดเดียวคือไปเลย
มีไหม วันเกิดเพื่อนผมรอมา1 ปีครับ1 ปีเต็มๆที่อยากจะแบบเฮ้ยมาฉลองกับเพื่อนอ่ะเพื่อนชนทีละคนเลยชนแก้วหมดแก้วหมดแก้วแก้วเล็กนะ13 แก้วเพื่อนผมหลับตายเลยเหมือนคนตายเป็นตอน
ไม่แต่13แก้วมันกินแบบภายใน20นาทีอ่ะมันจะไม่
ไม่ ไม่เหลือ
อ๋อ
เมาเลยหรือไง
วันเกิดรอมา1 ปีใช้เวลาแค่20 นาทีหมดเวลาของวัน
พวกมึงรีบไง
ทุเรศจริง
เมื่อกี้เขาชวนกินกินอย่างไวไอตอนเรานะ
ไม่เขาไม่ได้ชวนไปกินเหล้าเขาชวนไปกินอย่างอื่น
ๆอ๋อ
พวกมึงจะไปรู้อะไรวะ
ไอตอนพวกเรานะชวนแดกแดกกูยื้อเท่าไหร่แม่งไม่แดกไม่แดกไม่แดกขับรถขับรถ
เออ อุ้ยไม่ไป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 เออไม่ไป
ไม่กิน
ก็กินเหล้าก่อนแล้วก็ไปกินอย่างอื่น
ถูกก็
หมายถึง
หมายถึงอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออไม่ เดี๋ยวอ้วกหรือเปล่าอ้วกมันจะได้มีลงมีอะไรรองท้องหน่อย
เหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้เพื่อนเหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้อย่าไปคิดเยอะเหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้
อ่ะได้ข่าวเป็นคนเจ้าชู้
ไม่รู้จะพูดอะไร ก็บอกว่าเคยแล้วกัน
ด
เคยแล้วทุกวันเนี้ยีค่ะ
ไม่แล้ว
มีแฟนไหมคะ
มี
มีอยากมีเพิ่มไหมคะ
อยาก
โอ้ย
แต่มีข้อแม้ถ้าจะมีเพิ่มต้องห้ามให้คนปัจจุบันรู้
โอ้
เนี่ยเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ไม่เราก็รู้สองคนไง
โอ
ไอ้สองค้นนี้ก็ต้องเหยียบไว้ด้วย
โอ้ยผมบอกแล้วว่าพี่ก๊อฟไม่ธรรมดา
โอ้ย
ก็มาดิครับ
โอ้พี่
ไม่คือ ธรรมดานะชีวิตวัยรุ่นเราก็ต้องแบบว่าใช้ให้มันแบบคุ้มค่านะแต่คือเราก็ไม่ได้แบบว่ามั่วผู้หญิงอะไรแบบนั้น
อ่า อ่า
คือเป็นคนแบบ ไม่ค่อยแคร์หรือว่าไม่ค่อยอยู่กับอดีตเท่าไหร่แบบเวลา
ด
ไม่ใช่ก็คือ
ี เมื่อวานนี่นับไปอดีตแล้วนะคือผ่านมา1
เออ
วันคืออดีตแล้วคือ
ที่เมื่อกี้
เนี่ยนาทีที่แล้วว่านับละ
ใช่อดีตแล้วคืออดีตแล้ว
<laughs> ไม่ใช่คือเราแบบประมาณว่าถ้าสมมติว่าจะเลิกกับผู้หญิงหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะจบเลยวันรุ่งขึ้นเราก็หาใหม่ดีกว่าไม่งั้นมันจะทำให้ชีวิตมันจะแบบ
จบเลย โอ้โห
โอ้โห
ไม่มันมีผลต่อการใช้ชีวิตจริงๆนะทุกวันนี้เวลามีคนมาถามหรือว่ามาปรึกษาอะไรเราก็จะแนะนำแบบนี้เพราะว่ามัน
อืม
สุดๆไปเลย
ทำให้แบบซึมเศร้าแล้วแบบเครียดคิดมากกังวลโอ้โหอาการสารพัดเลยมันกระทบหลายอย่างซึ่งมันไม่เห็นจะต้องแบบมามีผลอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้น
เหมือนจะดีนะที่กล่าวมาทั้งหมดอะคือเหมือนจะดีแต่จริงๆคือมึงเจ้าชู้
เมื่อเออ
มึงหาข้ออ้างให้ตัวเอง
ไม่ก็เนี่ยคนนอกเขามองแบบนี้แต่จริงๆเรา
มันก็ไม่ได้
อ๋อคือ
คิดแบบนี้
มุมมองมุมมองมุม
ความคิดเบื้องลึกเบื้อง
อ่
มอง
ลึกมุม
คิดว่าตัวเองไม่
า
มอง
เจ้าชู้เคยเจ้าชู้แต่ตอนเนี้ยไม่เจ้าชู้แล้ว
เคย พวกไม่จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้หรือเจ้าชู้เนี่ยมันไม่รู้จะเอาอะไรเป็นตัววัดแต่พวกนี้มันชอบแซวไง
อ๋
มันชอบแบบเออ
เพื่อนชอบแบบว่า
อ
อย่าง
ไอ้เหี้ยก็เห็นน่ะ
บัฟอะไรอย่างงี
<laughs> ไม่กูแซวได้ไงอ่ะ
้
ถ้าไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อหรอกของพวกเนี้ย
เออ ถ้าไม่เห็นกูจะแซวได้ไงอ่ะ
บอกมาก็เออเล่นๆแต่คิดจริงแต่คิดจริงแต่คิดจริง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่หนูไม่เล่นนะ
ไม่ก็ไม่เล่นเหมือนกันแล้วเนี่ย พวกมึงจอดรถดิ
แต่คิดจริง
ใช่
มีอีกไหมมีอีกไหม
บ้านอยู่ไหนคะ
โอ้ย
บ้านเอาบ้านอยู่ไหน
โอ้ยเอาแล้วบ้านอยู่ไหนแล้ว
หมายถึงบ้านพี่หรือบ้านเรา
บ้านที่ซื้อใหม่บ้านที่ซื้อใหม่โอ้ยไปไกลแล้วเดี๋ยวตอนนี้ฉลาดมาถามที่อยู่เขาแล้ว
ไม่อยู่เลอะยังไม่ได้ย้ายไปอยู่เลยตอนปัจจุบันนี้อยู่คอนโดอยู่แถว
อื
อืม
อยู่กับใคร
บางซื่อ อยู่กับแฟน
อ๋อไปได้ไหมคะ
ต้องรับหน่อย
31 21
ไม่เอาไม่เอาชอบหนึ่งหนึ่งมากกว่า
ตัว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 
ตัวต่อตัว
เออ
เขาเรียก
ตัวต่อกับกูไหมอะ
วัยรุ่น 90 วัยรุ่น90 ตัวตัว
มึงตัวต่อตัวตัวกูไหมอะ
เวลาเจ้าชู้เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละคือไม่ใช่เจ้าชู้เวลามีผู้หญิงก็แบบสองคนนะแต่ไม่รู้พวกยี่นี่มันรู้สรรหาไปรู้ได้ยังไง
เอ้า
เฮ้ยเพื่อนขอบางอย่างมาเห็นกับตาแล้วเพื่อนเรื่องเด็ก
มันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา มันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติแต่แค่ว่าเพศตรงข้ามจะรับไม่ได้
อืม
อ่า
ทั้งที่มันเป็น
แต่หนูรับได้นะ
พี่ก็รับได้เหมือนกัน
โอ้โห ไม่ต้องถามก่อนว่าเจ้าชู้ของก๊อฟเนี่ยเคยคุยกับผู้หญิงมากสุดกี่คน
แม่งเลย เออ
เอาแบบว่าตอนสมัยรุ่นๆเลยคุยกับผู้หญิงมากสุดกี่คน
แค่สี่เอง
โอ้ยเฮียสี่ส้นตีน
เยอะแล้วนะ อ่ะเอางี้พี่ก๊อฟ
ไม่ก็เราเป็นคนโสดทำไมเราจะไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่ปอบอกว่าปอเคยคุยมากสุด10 คน
10 คน
เออเฮียเออเฮียเออเฮียเหมือน
ฮะฮะฮะจริงเหรอ
10 คน
คุยทั้ง
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่อง
ทีมฟุตบอล
เรื่อง
จริง
น่ะทีมฟุตบอลน่ะพี่
จริง
โอ้โหอันนี้แล้วอย่างกูเรียกเจ้าชู้อย่างนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
บอยเจ้าชู้
เฮียแม่งยินยานเลย
ยาวยาว
ไม่มันธรรมดา
ยานเลย
ยาวเลย
ไม่แล้วคือแบบตอนเราโสดเราคุยเยอะมันก็ไม่เห็นแปลกเลยอะไรประมาณนั้นใช่ปะเออแล้วตอนนี้โสดไหมครับ
อ่าใช่โสดตอนนั้นโสดคุยเยอะ ไม่โสดแต่ก็ได้อ่ะก็ได้อีก
โอ้
เอาเฮียวินวิน
โอ้ยตายแล้วคนมีคู่กลับมาเจอกันแบบบีจะคือ
แม่งวินวิน ไอ้เฮียแม่งวินวิน
เออ
ไม่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
วินจริง
win-win เพราะว่าต่างคนต้องต่างเก็บความลับด้วยกัน
วินวินอ่ะพี่เออใช่ตอนนี้รู้หมดแล้วแหละ
อ๋อเหยียบไว้
ไอ้พวกที่บอกว่าความลับไม่มีโลกแสดงว่ายังไม่เจอความลับของกูไง
โอ้ยสัตว์เอ้ยพวกคนเจ้าชู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พูด้เล่นพูดเล่นพูดเล่น
เจ้าพ่อ secret
เออ
ไม่
แม่งความลับเยอะชิบหาย
ผมบอกเลยก็สุดยอดนะเป็นหนึ่งในคนที่ผมนับถือเลยนะจริงถ้าที่บ้านไม่ติดรูปเจ้าแม่กวนอิมไม่เอารูปมันขึ้นนะ
อืม
จริง
ใช่
มันเป็นแค่ character ในวงการมากกว่าคนเขาก็เลยติดปากติดหูมันแซวกันจริงไม่มีอะไรหรอก
อืม
ไม่มีวงการนะ
หลังกล้องมันก็คืออีกอย่างหนึ่งอีกคนนึงแล้วก็คือสุภาพบุรุษที่ดีคนหนึ่งว่าวะ
กูเห็นกับตาบอกวงการ
เฮ้ยมึงจะกระซิบอะไร
เราพูดในใจพูดในใจไม่ได้ยินได้ไงอะพูดใน
ไอ้ห่า
เออพี่ก็คุยไปดิ
ใจ
เนี่ยทุกวันนี้ชีวิตประจำวันก็จะมีอยู่แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่เพราะว่าเล่นอยู่แต่หน้าคอมแล้วก็
เออ อืม
ทำงานอย่างเดียวมันก็เปรียบเสมือนการทำงานเล่นเกมอยู่กับเพื่อนกับฝูงแค่นั้นเพราะว่ารู้สึกว่า เป้าหมายในชีวิตเราก็คือแค่ต้องการมีบ้านสักหลังหนึ่ง
อืมอยากไปเล่น
แค่นั้น
อืม
ด้วยได้ไหม
หมายถึงเล่นอะไร
เล่นเกม
เดี๋ยวกูก็ชอบ
เดี๋ยวสอนเล่นเป็นไหม
เล่นอะไร
เสียงเล่นอะไรแหม
ไม่เขาจะกระซิบคือไม่ให้พวกมึงสองคนได้ยินจะไปรู้อะไร
ทำไมไม่รู้
<laughs>
วะ
ไม่หรอกคือทำไมไม่รู้
เกม พูดถึงเกมไม่ถามเล่นอะไร
เออคนหนึ่งมันน่ะบ้ากาม
ไม่ เวลาคุยกับผู้หญิงเนี่ย ถ้าคุยกันสองคน กับคุยกันสี่คนแบบนี้ไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เขามี
พวกมึงจอดรถแล้วลงไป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 
อ๋อสรุปแล้วคือจริงๆคือรายการรถเดี๋ยวมึงขึ้นมานั่งหน้าสองคน
เออ เออ
เออ
เดี๋ยวกูขับเอง
แม
จะพาไปไหนก็เรื่องของกูแล้ว
่ ไวเลยทีเดียวเนอะของเนี้ย
กูบอกเลยไม่ไปแล้วร้านข้าวอ่ะ
กูไม่พาไปกินข้าวด้วย
นี่ไง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ล้อเล่นมึงเอาจริง
แต่ว่าหนูหิวนะ
ไม่ถึงหิวข้าวเหรอครับ
หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอะค่ะ
โอ้โห
นึกว่าหิวพี่ซะอีก
แม่
โอ้โห
จริงๆอะรายการนี้เฮียเนี่ยกู
นี่ก็เอา
เลิกเกการเหลือเกิน
อยากเป็นแขกรับเชิญชิบหายเลย กูอยากเป็นแขกรับเชิญชิบหายเลยกูไม่อยากเป็นพิธีกรหรอกกูบอกให้รายการพวกเนี้ย
ถามเฮ้ยเร่งแอร์หน่อยดิร้อนแล้วเนี่ย
กูอยากเล่นบ้างเหรอ
โอ้ยร้อนแล้วร้อนรุ่มแล้วร้อนรุ่มแล้วร้อนรุ่ม
ร้อนแล้ว
อ่า
ร้อนอีกไหมครับ
ต้องถอดเสื้ออีกตัวหนึ่งไหมอะ
เปิด โอ้ยยัง
ร้อนไหมร้อนไหม
พี่ถอดไหมล่ะ
ไม่เหลือเฮียแล้วนะ
โอ้
หนูถอด
ไม่
ย
ให้
เอาไม่เอาอย่างเงี้ยดีแล้ว
โอ้ย
อัน
ไม่แล้วเราได้เห็นมุมมองความรักของคนที่แบบว่าเป็นคนที่คิดว่าเอ้ยที่หลายคนมองว่าเจ้าชู้
อ่า
แต่นี่คือเป็นมุมมองความคิด
แล้ว ถามจริงคนดูเขาต้องอยากรู้ว่าพี่เป็นคนกลัวเมียจริงปะ
ถูกต้องครับ
เอออันนี้น่าสนใจ
ใคร
จริงปะ
กลัวเมียจริงไหม
พี่อ่ะ
อืม
ก็ถ้าเวลากลัวเมียเนี่ยก็คือ หยุดแค่ก็กลัวแค่อยู่ต่อหน้าลับหลังจะกลัวทำเหี้ยอะไร
โอ้ ไปแถวบ้านกูเรียกว่ากลัวเนี่ยพูดมาทั้งหมดที่ดูเหมือนจะดีอะคือสุดท้ายแล้วคือมึงกลัว
เออคอนเซปต์ที่ผมบอก
ไม่อยากก็ว่าไม่อยากมีปัญหาดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามี
ครับผม
ใช่
ปัญหาขึ้นมาคนที่เสียใจไม่ใช่กู
อืม อ๋อเหี้ยเอ้ยหล่อไอ้เหี้ยหล่อชิบหาย
อุ้ยเฮียเท่ ชีวิต เฮียพ่อแบดพีท
ก็นั่นแหละคอนเซปต์ที่
ล้อเล่น
EP ที่แล้วที่ผมบอก
อ่า
ตอนหน้าแฟนเป็นคนดี
ครับผม
ลับหลังแฟนเป็นคนเดิม
เยโด ต่อหน้า
กูก็ไม่เคยเปลี่ยนนะกูเป็นเหมือนเดิมนะ
อ่ะ
อ๋อคือต่อหน้าก็เป็นอย่างนี้ลับหลังก็เป็นอย่างนี้
อ่ะถูก
คือเอางี้ทุกวันนี้มุมมองจากที่กูโตขึ้นมาในอดีต
อ่า ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าคือเจ้าชู้น้อยลง
อ่า
เพราะว่าแอบทำมากขึ้นรอบคอบมากขึ้น
อะไรอีก อ่า อ้าว
หลุดน้อยมาก
แสดงว่าคือดูเปลี่ยนไปดูดีขึ้นใช่ปะ
เป็นคนดีมากเลยเนี่ยไม่
ไม่เป็นคนที่วางแผนเยอะขึ้นไม่
งั้นก็ มา
ได้เป็นคนดีขึ้น
ก็แสดงว่ากูเก็บความลับเก่งกันดิพวกมึงถึงไม่รู้อะไรเลยใช่ปะ
ใช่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 อ่ะถึงแล้วถึงแล้ว
เหรอ
พูดเล่น
ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกข้างล่างต่อดีกว่า
พี่แบงค์สนิทตั้งแต่เด็กรู้หมดรู้ลึก
ใช่ใช่รู้หมดใช่ไหมว่ารู้หมดรู้หมด
กูก็รู้เรื่องของมึงหมดเหมือนกันไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวนี่กูเป็นพิธีกรด้วย
เออ
<laughs> กูเป็นพิธีกรอย่ามาจี้กู
จะเล่นกันแล้วนะ เอาไว้ว่าถึงแล้วแล้วเดี๋ยวเรารอไปชม
อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึก
ที่ร้าน ที่ร้านอาหารกันเลยใช่
ที่ร้านอาหารอีกที ครับผมอ่ะอันนี้เราอยู่ในช่วงที่ถึงร้านอาหารแล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะเจาะลึกกว่าเดิมมีคำถามเหมือนเดิม
ไม่เจาะเลยคนนี้ดิ
อ๋อเจาะลึกอยากรู้เรื่องเขาแล้วไม่อยากรู้
ลึกลึกขนาดไหนอะพี่
เออ
ลึกสุดใจเลย
เดี๋ยวว่าอ๊อกอ๊อกอะไรเนี่ยอ๊อกอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่มีเอาไปที
เขาว่าได้ข่าวมาว่า Facebook เปลี่ยนชีวิตพี่เลยใช่ไหมคะ
Facebook เปลี่ยนชีวิตก็คือตั้งแต่ย้ายมาแพลตฟอร์มนี้เหรอ
อืม
ก็เปลี่ยนในระดับหนึ่งต้องบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่คนที่เล่นกันทั่วโลกเข้าถึงง่ายมันก็เหมือนกับการเป็นกระบอกเสียงให้กับตัวเองในขณะที่เราจะ
เฮ้ยพูดเลยพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวกูอยู่อย่างเงี้ย
โชว์หรือว่าแบบว่า ความสามารถ ให้คนแบบว่ามีผู้ติดตามใหม่ๆเข้ามาดูอะไรกันประมาณนี้ใช่ก็เหมือนแบบว่าเขาได้พบเจอเราในขณะไม่รู้จักเรามาก่อนชอบก็ติดตามแค่นั้นเองแต่ดูไปนานเราติดใจนะบอกให้
อืม ไง
เฮ้ย
เปลี่ยนชีวิตแล้วเปลี่ยนคู่ชีวิตด้วยไหม
แอบขายของ
ไม่
แน่
คนเดิมคนเดิมคนเดิม
ไม่แต่ถ้าจบวันนี้ก็ไม่แน่ จบนี้ก็ยังไม่ชัวร์ไงไม่ชัวร์
ไม่เอาไม่อยากมีใหม่แล้วมีเพิ่มดีกว่า
นี่
เหี้ยความไม่แน่นอนในชีวิตไอ้สัส
พี่กอบแม่งแน่นอน
บ้านล่ะคะได้ข่าวว่าจะซื้อบ้าน
ซื้อแล้วซื้อแล้วครับซื้อแล้ว
ซื้อแล้วใช่ไหมคะอยู่แถวไหนคะ
ราชพฤกษ์กาญจนา
มีกี่ห้อง
4ห้องนอน
ขอห้องหนึ่งได้ไหมคะ
อุ้ยซื้อหลังใหม่ให้เลยดีกว่า
เนี่ยเปย์หมดเนื้อหมดตัว
ไม่ปกติไม่ค่อยเป็นคนเปย์ผู้หญิงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ่า
พบผู้หญิงแบบว่าจีบด้วยการเปย์หรือว่าอะไรประมาณนั้นไม่ใช่สายนี้ไม่ใช่ว่าแบบขี้งกหรืออะไรนะแต่คือแบบว่ามันรู้สึกว่าความจริงใจหรือว่าความสัมพันธ์ที่เราได้รับ
อืม ครับผม
สไตล์เราไม่ใช่อย่างนั้น
กลับมา มันไม่ค่อยแบบ happy เท่าไหร่
บ้านทำไมถึงต้องซื้อตรงนั้นเพื่อนอยากรู้
ไปดูมาแล้วชอบ
อืม
ส่วนหนึ่งคือไม่ชอบแบบติดถนนติดซอยอะไรแบบนี้หลักๆเลยแรงบันดาลใจก็คือจะเป็นแม่อยากจะซื้อบ้านให้แม่อยู่แล้วแม่คือหลักๆเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองชอบแบบนี้มากๆนะคือเป็นแม่ชอบแม่อยากได้แบบอยู่ร่มๆหมู่บ้านต้นไม้เยอะๆมีหมู่บ้าน
อืม อืม ต้องสี่ห้องนอนด้วยใช่ไหม
สี่ห้องนอน
ต้องสี่ห้องนอนเพราะว่ากำลังอยากได้เป็นตัวไหนจะแบ่งยังไงบ้างไหนลอง
ใช่
ลองหน่อย
ก็สี่ห้องนอนคือมันจะเป็นชั้นสามเอ้ยชั้นสอง
อืม
ชั้นสองอาจจะมีสามห้องนอน
อืม
ทีนี้ข้างล่างเป็นหนึ่งห้องนอน ก็คือจะให้แม่เลย
อ๋อคือเขาจะไม่ต้องเดินขึ้นเดินลง
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าเผื่อแบบแก่ตัวลงอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องของตัวเองห้องส่วนตัวก็จะเหลือสองแล้ว
อืม
ก็จะทำเป็นห้อง stream ห้องหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวอีกห้องหนึ่งก็คือเดี๋ยวให้ปอไปอยู่ที่นู่น
อ่า ก็ ไม่เดี๋ยวซื้อหลังใหม่ให้
อ๋อจะได้ไปทำความบริการ
อยากชอบอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านก็บอก
เออ
อยู่คอนโดดีกว่า
คอนโดราคาขึ้น
สะดวกกว่า
ไม่หรอกเพราะคีย์กงคีย์การ์ดมันขึ้นง่ายกว่าไง
เออถูกถูก
เออมันสะดวกกว่าไงเออมันง่ายกว่ามันไง
ไม่คือจริงๆก็เผื่ออนาคตไงเผื่ออนาคตมีลูกมีอะไรอย่างงี้
อืม
อนาคตของเรา
นี่อนาคตของเรา
กูชอบสายตามึงจริงๆเลยว่ะ
บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ก็6 ล้านปลายๆเกือบเกือบ7 ล้าน
รวมบิวไหมรวมบิว
อย่างบ้านเปล่า
รับสมัครแม่บ้านไหมคะ
พูดถึง
ไม่รับสมัคร
เนตไหมเนตเด็กไหม
ไม่ เอาแบบมาเป็นเลยได้ไหมเลี้ยงดูแลชีวิตเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเราบอกไม่เปย์
บ้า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 กอล์ฟจริงๆเลยเชียวเออแล้วบอกให้เปย์จะหมด
<laughs>
พูดถึง
เนื้อหมดตัวยอมหมดนะมึงอะเป็นคนรักรถมากคืออยากคือเป็นคน
อ่า อ่า
ใช่
ชอบชื่นชอบรถมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถูกไหม
มันก็สอดคล้องกับนิสัยส่วนตัวที่ถามไปเมื่อกี้
ยังไง
ใช่เป็นคนที่ชอบรถประมาณแบบว่าเรามีเงิน10 ล้าน
อืม
เราจะไม่ซื้อรถราคา10 ล้านเราจะซื้อรถราคา1 ล้านแต่แต่งให้ดูมีมูลค่าหลายล้านเป็นคนแบบนี้
อ๋อคือง่ายๆคืออย่างน้อยคือถ้าเกิดซื้อรถราคาล้านหนึ่งคือเราแต่ง top tier ของ
อืม อ่
ชอบ
รถแม่งเลย
า
ชอบ option อะไรอย่างเงี้ย option
ใช่ใช่
เขาเป็นสาย
เปรียบเทียบสมมุติว่าเราขับรถสปอร์ตมันจะจัดอยู่ใน
แต่ง
tier แบบสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ประมาณนี้ถ้าสมมติเราซื้อรถราคา 7-8 ล้านเราก็ยังเป็นรองพวกแบบ20-30
อืม
ล้านมีซุปเปอร์คาร์แมคลาเรนแลมโบกินี่เราก็ยังแบบอยู่ระดับแค่7-8 ล้านแต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อรถราคา1 ล้าน
อืม
แต่เราแต่งให้แบบเต็มเราก็จะเป็น top tier ของรถระดับ1
ก็ใช่
ล้าน
ก็ทุกวันเนี้ยมันซื้อรถล้านหนึ่งมันแต่งอีกล้านหนึ่ง
อ๋อ อืม
ประมาณนั้นไม่
ก็คือเหมือนซื้อได้สองคัน
เออมัน
แต่
แต่คือแต่ง
เอาสองคันมารวม
จริงๆจริงๆก็
สุดเลยนะ
แนวนี้ก็มีส่วนเป็นความคิดอย่างนั้นด้วยแต่คือก็ชอบส่วนตัวมากกว่าใช่
รุ่นไหมว่าชอบอะไรเป็นพิเศษ
ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นในชีวิตน่าจะเป็น Ford Mustang
อ่า
ต้องตัวใหม่ไหมหรือ
แต่หนึ่ง
ตัวใหม่ 5.0
ว่าคลาสสิก
อ๋อต้องตัวใหม่ล่าสุดด้วย
จริงๆ จริงๆเนี่ยชอบทั้งตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่า
แล้วถ้าตัวขาวอย่างนี้ได้ไหมตัวขาวขาวโอ้ยได้
โอ้ได้ได้ได้เลย ไม่เป็นถ้าหมุนด้านนี้คือไม่เอารถแล้ว
อ๋อ รถไม่เอาแล้วล้มเลิกไปเลยเราอะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเรามี
เออไม่เอาแล้ว
เรามีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเซอร์ไพรส์เนี่ยเราให้ปอป้อนข้าวเขาหน่อย
เซอร์ไพรส์อะไรวะ เซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์อะไร
ไม่เป็นเซอร์ไพรส์ทีมงานเป็นเซอร์ไพรส์ให้ตอนนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ใช่มันบอกไม่ได้
แล้วมาถามแล้วใครจะบอกเออพี่ถามผมบอกพี่บอกอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปให้ปอปิดตาพาไปดู
เออ
ว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไร
อยากกินอะไรในนี้
โอ้โหเปลี่ยนได้กลับไปเอาไทยได้กูเม็ดนึงนะ เลือดออกก็ได้เหี้ยรายการเหี้ยนี่เป็นพิธีกรโดนตบทั้งตัวโดนตบทั้งคลิปเลยคือป้อนเลย
เดี๋ยวเบรกกับดู เนี่ยแล้วดูถ่ายแล้วดูถ่ายน้ำมองเลยสิ
เฮ้ยไม่มีมันสายตานี่มันทีมงาน
อ๋อทีมงาน
ทีมงาน
โอเค
เขาเรียกว่าเด็กเด็กถือไฟ
ไม่มีอะไร เด็กถือไฟเด็กถือไฟเด็ก
เด็กถือไฟ
จริงๆคือไม่ผ่านนะจริงๆคือไม่ผ่าน
ใช่
ไม่ผมให้เด็กอ๋อเดี๋ยวผมจะเคลียร์เด็กให้เดี๋ยวข้างหลังทีมเคลียร์ทีมงาน
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
น้องช่างไฟเดี๋ยวนิดนึงนะรบกวนอย่า
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะอย่านี่นะ
นิดเดียว โอเคโอเคเช็คไฟหน่อยครับเช็คไฟให้หน่อย
เดี๋ยว น้องช่างไฟเช็คไฟให้พี่ด้วยนะอย่ามาก่อกวนตรงคนถ่ายคลิปนะ
เออ
นี่คืออะไรอ่ะอยากรู้รู้ไหม
มะม่วง มาลองชิมก่อน
มะม่วงอ่ะมา เอ้ย
แม่ช่างไฟตาเขม็งเลย อันตรายไหมรู้สึกความรู้สึกอันตราย
นิดนึงนิดนึง
<laughs>
เป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์อยากรู้เซอร์ไพรส์อ่ะ
อยากรู้เซอร์ไพรส์ใช่ไหมอยากรู้ยังอ่ะได้งั้นเดี๋ยวให้ปอปิดตาอ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเดี๋ยวไปดูพร้อมกันไป
ปิดไม่แน่นเลยปิดไม่แน่นเลย เราเลย
ตรงมา
ไหน
ตรงมาตรงมาตรงมาเว้ย ต้องใช้พื้นที่ที่เซอร์ไพรส์
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเปิดตาอ่ะให้จับให้จับก่อนให้จับ
แป๊บนึงนะ
ให้จับแล้วทายว่าเป็นอะไร
เฮ้ยแค่นี้พอ
เซอร์ไพรส์
กุญแจรถ
แล้วมึงอยากได้รถอะไรที่มึงเคยบอกกูอยาก
มาแตง
แน่นอนอ่ะมาเดินมาเดินมา
โอ้โหพวกมึงนี่นะจะเซอร์ไพรส์มาแต่งกูที่กู
อ้าวแล้วเปิดมาอย่าร้องไห้นะโอเคไหมอย่าร้องไห้โอเคไหม
เดี๋ยวเปิดแล้วหยิบกุญแจรถขึ้นเลย
เออหยิบกุญแจรถแล้วขับเลย
เปลี่ยนจากกุญแจรถเป็นกุญแจบ้านเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมึงดีก็เอาจริงด้วยดูเอาจริงด้วยเอาจริงด้วยเอามาค่อยเดินมาค่อยเดินมา
ค่อยเดิน
ค่อยเดินมาค่อยเดินมาค่อยเดินมายังไม่ถึงอ่ะเพิร์ดเอากุญแจรถให้เขาเปิดรถแล้วเปิดตาเลยอ่ะหนึ่งสองสามเอา ขึ้นรถเลยเพื่อน
ก็นี่ก็รถมึงโอ้โห เนี่ยนะ
เออขึ้นเลย
ไม่งั้นกูไม่เอากูไม่เอามาแต่งกวนแลมโบแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นได้เลย
ขึ้นที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันของแท้ลิขสิทธิ์มีไม่กี่คันในโลกด้วยเออ
ใช่เหรอ เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
4,000 กว่าจัดให้เพื่อนเลยอย่างน้อยเอาไปดู
ไม่แต่
ให้เต็มคัน
เออ
ซื้อถูกสีด้วยนะชอบสี
นี่แล้วดูว่านี่ตอนทอยบอกราคาที่กูแบบโอ้โหกูเอาว่าจัดก็จัดวะเป็นไง
GT 350
ไม่ชอบเหรอ
ชอบ GT 500
โอ้ย
ล้อเล่นชอบหมดชอบหมด
มันมีแค่999 อันทั่วโลก
โอเคก็ถือว่าดี
เป็นไง
ชอบจริงจริงจะซื้ออยู่แล้ว
ก็เดี๋ยว
อันนี้เป็นอันที่พัน
ใช่
อันที่พัน
อันนี้ของปลอม
สรุปไม่ limited เหรอ
อันนี้ของปลอมไม่นี่ให้เป็นเดี๋ยวว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อน
โอเคโอเค
เพราะสักวันพี่มีอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่ามีอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ซื้อเลย
โอ้ยเหี้ย
ไม่เอาแล้วไม่ต้องบิวบ้านแล้วไอ้เหี้ย
จริงให้ปอฝากช่องทางการติดตามหน่อยอ่ะสักหน่อยปอ
ฝากติดตามผลงานของปอด้วยนะคะ Facebook นะคะอนิตาบุญปานค่ะ ANITA นะคะ BUNPAN ค่ะและ IG ของปอนะคะปอลี่อนิตนะคะ PORY ค่ะ ANIIZ ค่ะ
จริงๆไม่น่าบอกนะ
ทำไม
กูจะเก็บไว้คุยคนเดียว
เอาไว้คุยกันสองคนไม่ให้คนอื่นรู้ เอ้ยสุดยอดจริงๆเลยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเป็นสุดยอดจริงๆเลยพี่
พี่ก๊อฟไม่ของจริงนะ
เอาฝากช่องทางการติดตามก๊อฟซะหน่อยเพื่อน
ก็ Facebook ครับผม huahed ตรงตัวเลยคือภาษาคาราโอเกะนะฮะนั่นเองแล้วก็ IG ก็จะเป็นก๊อฟสะกดกันเป็นไหมก๊อฟ MUFC
MUFC
คืออันนี้คือไม่ได้บอกใครแต่จริงๆบอกปอว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบ direct คุยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้มีแอบกดแล้วก็เราดูว่าจะทักมาเมื่อไหร่
มีพูดแบบอ่อยเหยื่อแบบเหมือนโยนไหมโยนไหมโยนหินถามทาง
เจอหัวแตกไหมพี่
ไม่เอา
โยนหินถามทางไว้
ไม่แตก
โอเคไงก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวรอบหน้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe พวกเราด้วยแล้วก็รอติดตามว่า EP หน้าจะเป็นใครแล้ว EP หน้า
จะมาทำอะไร
จะมาทำอะไรกันด้วย
เราต้องมีอะไรแปลกๆทุกคลิปแหละ
แน่นอนแน่นอนเราตื่นเต้นอยู่แล้วทุกคลิป
ต้องรอดู
ใช่ก็ยังไงก็ฝากด้วยอย่างนี้ก็เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ